สวัสดีครับ พบกับช่องeyoungwaกันอีกแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเลือกซื้อโทรศัพท์ 5G ยังไงให้สามารถใช้ในประเทศไทยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องศูนย์ เครื่องหิ้ว MM Wave คืออะไร Sub 6 คืออะไร 5G NR 5G NSA 5G SA คืออะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันก่อนว่าคลื่น 5G ในประเทศไทยที่ถูกประมูลไปแล้วเนี่ย ปัจจุบันมีคลื่น 700 เมกะเฮิรตซ์หรือ N28 2,600 เมกะเฮิรตซ์หรือ N41 26 กิกะเฮิรตซ์หรือ N258 ทั้ง 3 คลื่นนี้มีการเปิดให้บริการแล้วเพียงคลื่นเดียวคือ 2,600 เมกะเฮิรตซ์หรือ N41 ดังนั้นถ้าต้องการซื้อโทรศัพท์มือถือ 5G แล้วใช้งานได้ทันที ก็ต้องดูในสเปคด้วยว่ารองรับคลื่น 5G 2,600 เมกะเฮิรตซ์หรือ N41 หรือไม่ Millimeter Wave หรือ MM Wave หรืออีกชื่อหนึ่งคือ High Band เป็นเทคโนโลยีการเชื่อมต่อสัญญาณบนคลื่นความถี่สูงกว่า 24 กิกะเฮิรตซ์ขึ้นไป เหมาะสำหรับการติดตั้งและใช้งานในพื้นที่ที่มีคนพลุกพล่าน เพราะขอบเขตของสัญญาณนั้นแคบ แต่ก็มีความเข้มข้นและความเร็วของสัญญาณที่สูงมาก ส่วน Sub 6 เป็นเทคโนโลยีการเชื่อมต่อสัญญาณบนคลื่นความถี่ต่ำกว่า 6 กิกะเฮิรตซ์ เหมาะสำหรับที่จะใช้กระจายสัญญาณในพื้นที่ที่มีบริเวณกว้าง เพื่อเสริมระยะขอบเขตของ Millimeter Wave ที่ยากจะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดได้นั่นเอง กลับมาที่คลื่น 2,600 เมกะเฮิรตซ์หรือ N41 ซึ่งในประเทศไทยได้เปิดให้บริการ 5G NR หรือ 5G New Radio ซึ่งเป็นชื่อเรียกโดยรวมของเทคโนโลยี Millimeter Wave และ Sub 6 และจากที่ผมได้อธิบายไว้ข้างต้น เพื่อนๆคงพอเข้าใจได้ว่า 5G NR บนคลื่นความถี่ 2,600 เมกะเฮิรตซ์นั้นใช้เทคโนโลยี Sub 6 นั่นเอง ต่อไปเราจะพูดถึง 5G แบบ NSA หรือ 5G Non Standalone เป็นเทคโนโลยี 5G ที่ใช้ในช่วงเปลี่ยนถ่ายสัญญาณจาก 4G ไปสู่ 5G โดยนำเทคโนโลยี 4G มาสนับสนุนการทำงานของคลื่น 5G มาตรฐาน 5G แบบ Non Standalone นี้จะถูกพบได้ในอุปกรณ์ที่รองรับ 5G ในยุคต้นๆ สุดท้าย 5G แบบ SA หรือ 5G แบบ Standalone เป็นเทคโนโลยี 5G ที่ไม่ต้องพึ่งพาระบบเก่าอย่าง 4G อีกต่อไป เป็นอนาคตที่มาแน่ๆ ดังนั้นหากจะเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือ ก็ควรเลือกรุ่นที่รองรับเทคโนโลยีนี้ด้วย ผมจะยกตัวอย่างจากการเลือกซื้อของผมนะครับ ผมจะเลือกจากฮาร์ดแวร์โดยรวมก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้อง ลำโพง หน้าจอ จากนั้นจะมาดูที่เรื่องของสัญญาณ 5G โดยโทรศัพท์ที่ผมเลือกซื้อเนี่ยคือ Mi 10 Pro แต่ผมจะขอพูดถึง Mi 10 ด้วย เพราะใช้เทคโนโลยีสัญญาณ 5G แบบเดียวกัน แต่แยกจำหน่ายเป็น 2 รุ่น คือ Chinese Version และ Global Version ซึ่ง Mi 10 Pro เนี่ยไม่ได้มีการนำเข้ามาอย่างเป็นทางการ ดังนั้นจะเป็นเครื่องที่หิ้วมาจากประเทศจีน เวลาจะดูสเปคเครื่องเนี่ยแนะนำให้เพื่อนดูในส่วนนี้ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่า Mi 10 Pro Chinese Version เนี่ยจะรองรับ 5G บนคลื่นความถี่ 2,600 เมกะเฮิรตซ์หรือ N41 รองรับเทคโนโลยี 5G แบบ Standalone และ Non Standalone ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีการให้บริการแล้วในประเทศไทย ดังนั้นซื้อมาปุ๊บก็สามารถใช้งานได้ทันที ซึ่งต่างจาก Mi 10 Global Version ที่มีการนำเข้ามาขายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะรองรับ 5G บนคลื่นความถี่ 700 เมกะเฮิรตซ์หรือ N28 ซึ่งยังไม่เปิดใช้บริการในประเทศไทย ซื้อวันนี้อาจต้องรอถึงปีหน้าหรือนานกว่านั้น ซึ่งมีมือถือหลายรุ่นที่ชูสเปค 5G แต่ไม่สามารถใช้งานได้จริงในปัจจุบัน ดังนั้นเวลาเลือกซื้อก็อ่านสเปคให้ดีกันก่อนนะครับ ผมขอปิดท้ายด้วยการทดสอบสัญญาณ 5G บน network ของ TrueMove H โดยทดสอบในบริเวณตัวเมืองจังหวัดอุดรนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คงพอเพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลที่นำเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องeyoungwa และสั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ